ครับพี่น้องกำลังสิแข่งขันกินมาม่าครับพี่น้องครับ เงินรางวัล รางวัลที่ 1 500 รางวัลที่ 2 300 รางวัลที่ 3 200 แล้วก็ชมเชย 200 รางวัลละ 100 นะครับ เอา พร้อมแล้วนะครับ ขอบคุณพี่รูปทองนะครับสำหรับรางวัล แล้วก็ขอบคุณพี่อูดดี้สำหรับมาม่านะครับผม แล้วก็พี่รูปทองนะครับ สามท่านนะครับ อีกผู้ใดอีกผู้หนึ่งเนาะ ขอลืมแล้ว โอ้ย พี่อะไรนะไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว เมื่อวานก็จดไว้อยู่ไหม โอเค เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับ กับมาม่าก็พี่อิงอุ่นนะครับ พี่อิงอุ่น 200 คะแนน พี่อูดดี้ 200 คะแนน แล้วก็พี่รูปทอง 300 นะครับ สำหรับค่ามาม่านะครับ จัดไปเรียบร้อยครับผม จัดได้แล้ว เอา แข่งขัน แข่งขัน พร้อมแล้ว แข่งขันกินมาม่าครับ มา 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 จับเอาเลยคนละกระปุก ใส่น้ำร้อนเร็วๆ เดี๋ยวมันเย็นก่อน คนละกระปุก เร็วๆ เร็วๆ เอา ใส่น้ำร้อน ใส่น้ำร้อน
เอาคนละสองกระปุกเลย
ไม่ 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 เอาคนละปุกเลย เร็วๆ น้ำร้อนหมดเท่าไหร่หมดเท่านั้นแหละ ตามคน ใครมาช้าก็ไม่ได้เข้าเด้อ เร็วๆ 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 คนละปุก คนละปุกลูก คนละปุก ไม่ใช่อะไร น้ำร้อนจะเย็นก่อนเนี่ย สองหม้อเนี่ย
มาลงซื่อก่อน จังเขยมาม่า
ต้ม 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 เร็วๆ น้ำร้อนสิเย็นก่อนลูก มา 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 ใครใส่น้ำน้อยคนนั้นจะได้เปรียบ เร็วเร็วเร็ว มาแกะ มาแกะมาม่าลูกมา เร็วๆ นะ ใครไม่ทันน้ำร้อนไม่ได้แข่งกับเพื่อนนะ น้ำร้อนมีสองกระติกนะลูก มา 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 ตาไม้มาแข่งขันกินมาม่า
กติกาทั้งหมดทั้งน้ำทั้ง
ไปอีก ไปอีก
จิก
ด้วย ด้วยได้ไหม
แม่นสิได้ที่หนึ่งกับตามมาลงซื่อบ่ได้เด้อรางวัลน่ะ
เออ
เอาเร็ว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  ใส่น้ำร้อน ใส่น้ำร้อน
ลงชื่อก่อนนะจ๊ะ
เร็ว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  ใครต้มแล้วมายืนแถว ใครต้มแล้วมายืนแถว อย่าออกไป เดี๋ยวเขาจะหาว่ากินก่อน เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้เงินรางวัลจากพี่รูปทองครับ กำลังแลกอยู่ครับ
ผู้ใดได้ที่หนึ่งก็จะมาไปลงซื่อบ่ให้เงินเด้อ
เอาตามน้ำฮ้อนเบิดแล้วกันแล้วไหม น้ำฮ้อนมันมีสองกระตุกหนึ่งแหม เออ เอา งมไว้ งมไว้ อย่าฟ้าวกินเด้อ เข้าแถว เข้าแถว ใครต้มแล้วมาเข้าแถวเร็ว เอาตามน้ำฮ้อน น้ำฮ้อนเบิดแล้วครับ แล้ว เร็วเร็วเร็ว เอาตามน้ำฮ้อนนะ น้ำฮ้อนเบิดก่อน เบิดเขตนะ เอาตามน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนหมดก็หมดเลยนะครับ
โอ้ย อย่ามาท่านน้ำร้อน กูมาน้ำเย็นใส่ก็บอก ตายแล้ว แย่แล้ว ของพ่อ
เอาถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน เร็ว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  ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน
รางวัลที่ 1 500 ค่ะ
จ้า
ที่ 2 300
จ้า
และที่ 3 200
จ้า แล้วก็ชมเชย
ชมเชยอีก 2
เออ ไปแม่ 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 เร็ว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 
โอ้ย ปากกามาแบบพวกเดียวเลย
โอ้
เอาพวกกินก็ได้เนี่ย
ขนมเส้นสองติวกิน โอ้ สามติวกินมาแล้ว
เร็ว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  น้ำหมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครเสร็จแล้วมาเข้าแถว
แม่ก็ลงมาหมด
ใครเสร็จแล้วมาเข้าแถวหน้ากระดาน
หิวข้าว
ให้เห็นกันทุกคนเร็วๆ ใครเสร็จแล้วเข้าแถวครับ เอาไปเอก เอาไปเอกนี่ไปแม่ ตาโชคไปแม่
ใครยังไม่ลงชื่อลงนะคะ
บ่ลงเขาสิ ไม่ใช่ปอ
แม่บอกชื่อหรือยังคะแม่
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินถือไว้ก่อน
ผู้แข่งกับหมูแม่คนละปุกคนละสอง
เร็วเร็วเร็วใครใส่ก่อนคนนั้นได้เปรียบ อย่าเพิ่งกินนะครับอย่าเพิ่งกินนะครับ เอาไม่แข่งแล้วลูก
แล้วเราต้องตรวจน้ำก่อน
ใช่ใช่
น้ำต้องเต็มแก้วด้วยนะ
ไม่ผู้ใดเบิดก่อนผู้นั้นชนะ ครบหรือยังครบหรือยัง อ้าวเร็วเร็วด่วนด่วนว่าจะเพิ่งเป่าตี <laughs> อย่าเพิ่งเป่าตีฮะ กินเบิดทั้งน้ำทั้งตอนอย่ายกชู้แก้วขึ้น
ยกคว่ำลงอย่างนี้
นั่นคือหมดแล้วจะได้ที่หนึ่งแล้วก็ตามมาที่สองที่สาม
โกงแม่เขาเป่า
ใคร
น้ำหมดนะคะต้องคว่ำอย่างนี้ไม่ให้มีน้ำหยดป๊อกป๊อกนะ
ใครหมดแล้วยกมือใครหมดแล้วยกมือนะครับ เอาไหมเอาไหม
แม่ป๊อกเดียว
ป๋องเดียว เออเอาไหมเร็วๆ500ได้ปุ๊กลูก เอออันนี้ก้นรั่วไม่เอา
พิษโพดพิษโพด
โอ้เป็นของหนูซะ
ก้นรั่วก้นรั่วลูก
แสดงว่าใครที่เติมก่อนมันก็เย็น
ใครเติมก่อนได้เปรียบยังมา อย่าเพิ่งกินนะครับอย่าเพิ่งกินนะครับใครกินปรับฟาวนะครับ ใครกินก่อนปรับฟาวนะครับ เอาเข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวอย่าเพิ่งกินนะครับเป่าได้แต่อย่าเพิ่งกิน
เช็คน้ำเช็คน้ำเช็คน้ำ
กูกับเช่งไหม
กูกับแข้งมัน
โรงพยาบาลมาถ่าย
อ้าวบักโตเสียดายบักโตเสียดาย มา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  มามามา
ให้ไปแข่งนั่นแม่
เลี้ยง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงแถวยังไงเนี่ย เลี้ยงแถวหน้ากระดาน
เดี๋ยวเด้อเขาข่อยหัวตาแช่
เลี้ยงแถวก่อนเลี้ยงแถวก่อน
ชนมาถือกระป๋องมาจะเข้าขนาด
ไปไปเข้าแถวเข้าแถว
ผมแม่มันคือเอาเนี่ยแต่ว่า
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลขยับ
ใครยังไม่ลง
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
ไม่ขยับต่อพี่เปิ้ลนะ ขยับขยับพี่เปิ้ลขยับขึ้นมาแถวหน้ากระดานต่อ
หน้ากระดานแมนแมนแมน
น้องไพลินขยับไปค่ะ เออ เอามา
โอเคโอเคเข้าแถวสองแถว เข้าไปเข้าไปสองแถว
ต่อมาต่อมาแม่มาไอ้มีคน
หมดหรือยังคนแข่งหมดหรือยัง
แถวหน้ากระดานค่ะสองแถวเรียงแถวหน้ากระดานสองแถวเร็ว
กรรมการดูด้วยนะใครกินก่อนปรับฟาวนะ
ไม่เช็คน้ำหรอกครับเพราะว่าพวกพี่น้ำ
พอเช็คพอเช็ค แข่งขันนะครับพี่น้องแข่งขันนะครับ พร้อมยังพร้อมยัง กรรมการ กรรมการดูใครกินก่อนปรับฟาวนะครับ
ใครกินคำเดียวหมด มีลุ้นเลย แต่ก็คงไม่ได้เพราะว่า
5 4 สาม สอง หนึ่ง เราเริ่มได้ เริ่มได้ครับ เริ่มได้ครับ เอา เริ่มได้ครับ เริ่มได้ เริ่มได้ครับ ใครหมดก่อนยกมา ใครหมดก่อนยกมา กรรมการดูด้วยครับ กรรมการดูด้วย เฮ้ย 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 บักแอดดี้สู้เขา 500 ได้แอดดี้ 500 500 500 ที่หนึ่ง 500 ที่หนึ่ง 500 เอา เอา ใครหมดแล้วยกมือ ใครหมดแล้วยกมือ กรรมการไปตรวจ อ้าว หนึ่ง สอง สอง อันนี้ที่สอง อันนี้ที่หนึ่ง สอง สองแล้วครับ สอง สองแล้วครับ สองแล้วครับ สาม สามแล้ว อีกสองรางวัล อีกสองรางวัล สี่ อีกรางวัลเดียว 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 ห้า หมดแล้ว หมดแล้วครับ เสื้อขาวครับ ที่ห้าครับ เสื้อขาว โอเค ยังก่อ
เขาไปกรอบกรอบ
มึงตายสิ มึงจะโดน มึงจะบ่ต้ม
เขาเสียตัวเขานี่แล้ว
เอา เอารางวัลมา อัญเชิญรางวัลมา ปุ๊กลุก ปุ๊กลุก อัญเชิญรางวัลมา เอา มา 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 ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม มาเข้าแถว
หนูขอประท้วง แม่ครัวไม่มีฟันจะเคี้ยว
เอารางวัลครับ จากพี่รูปทอง 500 คะแนน รางวัลที่หนึ่งครับ พระเอกท็อป พระเอกท็อป พระเอกท็อป
โอ้ แล้วกินหยังบ่ได้ล่ะครับ มื้อแลง
รางวัลที่สอง ปุ๊กลุกครับ จากพี่รูปทอง รางวัลที่สาม รางวัลที่สาม น้องแดนเซอร์ครับ 200 คะแนน แล้วก็รางวัลชมเชยครับ คนละ 100 ครับ อาจารย์มิก อาจารย์มิกกับใครเนี่ย กับน้องแดนเซอร์ โอเค แอดดี้ได้แล้วครับเนี่ย ตายบ่มึง บ่ได้เลย ว่า
โอ้ย มันบ่ได้จังได๋ ที่สองกูรู้
เอา ประกาศ ประกาศ มาม่าที่เหลือเอาไปกินได้นะครับ ลูกๆ มาม่าที่เหลือไปกินได้ลูกๆ มาม่าที่เหลือไปกินได้นะครับ มึงไปอยู่ไส ผัวมึงเอ้ย 500 พุ้นแม่ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ย่านแต่ข่อยชนะล่ะ
มึงบ่ได้ยินเสียงนกหวีดติ นี่แหม ทำท่าเนาะ
ก็เลยไปกินน้ำก้น
เออ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่จัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ อีกจักหน่อยก็สิจับรางวัลประจำปีของทีมงานเพชรลำเพลินนะครับ อีกสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC ที่สนับสนุนนะครับผม โอ้ย ได้ 300 เสย แน่นอนนะวะ
ของข่อยมันห่อนซื่อๆดอก
<laughs>
ของข่อยถ้าถูกอยู่กับแม่นับไว้เนาะ อันนี้ก็ได้
ตะกี้มันยังอยู่
เขียนชื่อเขานี่
เอ้ยเนาะ เอา ตอนนี้ทำสลากต่อครับผม ทำสลากต่อนะครับ ไปจับรางวัลต่อครับ โอเคครับ
สำนักงานเหมือนกัน
อันนี้พระท่านสุกอยู่
แล้ววันที่ 11 เอาไป
อ่ะ ขอบคุณพี่น้องครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพี่อุดดี้ธวัชชัยนะครับ ค่ามาม่า สวัสดี ขอบคุณพี่อิงอุ่นนะครับ พี่อิงอุ่นนะครับ แล้วก็พี่ รูปทองนะครับ สำหรับมาม่านะครับเนาะ โอ้ย ม่วนซื่นครับ ปีใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ใดรางวัลก็ได้ไปแล้วเนาะ เห็นแล้วเนาะ น้ำแดงสดนั่นล่ะนะครับ ขอบคุณครับ